สวัสดีค่ะ ชื่อตุ๊กนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่บริหารโครงการขององค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะ ปัจจุบันนี้ทำงานเป็นนักวิจัยเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำค่ะ ปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมที่ตุ๊กเจอมานะคะ ก็คือปัญหาเรื่องของผมร่วง แล้วก็จริงๆตรงนี้เนี่ยคือเป็นมาหลายปีแล้ว ตั้งแต่เริ่มมีน้องคนแรกนะคะ แต่ว่าพออ่าตอนนั้นเราก็คิดว่ามันเป็นธรรมชาติ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมาก จนกระทั่งมาเริ่มเรียนต่อปริญญาเอกเมื่อสัก สองสาม ปีที่แล้วอะค่ะ มันร่วงหนักมาก ก็เลยพบว่าจริงๆแล้วเราต้องทำอะไรกับกับปัญหาของเราสักอย่างหนึ่งค่ะ ในการตัดสินใจที่เลือกผลิตภัณฑ์ฮาวิล่านะคะ ต้องบอกว่าด้วยความที่ตุ๊กเป็นนักวิทยาศาสตร์อะค่ะ ตุ๊กก็ใช้เวลาในการที่ศึกษาข้อมูลนานมาก ว่าจริงๆอย่างที่บอกว่าปัญหาเนี่ยมีมานานแล้ว แต่ว่าเราก็คิดว่ามันน่าจะแก้ไขได้แบบตามธรรมชาติของมันเอง แต่พอมันเริ่มหนักขึ้นนะคะ เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะ มันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว แล้วก็เริ่ม search ข้อมูลเข้าไปหาผลิตภัณฑ์ ชื่อผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ จนกระทั่งพบฮาวิล่าค่ะ แล้วก็เห็นว่ามันมีจำนวนคนที่เข้ามาตอบรับกับผลิตภัณฑ์ค่อนข้างมาก เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ กับจำนวนเงินแค่นี้ในฐานะที่เราเป็นนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งอะ ทำไมเราจะไม่ลองดูกับตัวเอง แล้วก็ถ้ามันได้ก็คือได้ ถ้าไม่ได้ก็ ก็ ก็คือจบ จริงๆส่วนหนึ่งอะรีวิวเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตุ๊กตัดสินใจซื้อ เพราะว่าเห็นบางท่านเนี่ยมีปัญหาหนักมาก ก็ยังสามารถที่จะแบบแก้ไขกลับมาให้เหมือนเดิมได้ เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเราก็น่าจะลองกับตัวเอง แล้วก็เผื่อวันหนึ่งเรารูปรีวิวเราอาจจะไปอยู่ในนั้นก็ได้สำหรับระยะเวลาการเห็นผลจากการใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะ ต้องบอกว่าขออนุญาตแบ่งเป็นสองส่วน คือส่วนแรกเรื่องของการลดปัญหาผมร่วง ครั้งแรกที่สระเนี่ยเราเห็นเราค่อนข้างเห็นชัดเลยว่าจากปกติเนี่ยที่เราร่วงจนจนท่อระบายน้ำเนี่ยมันระบายน้ำไม่ได้เนี่ยวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามลดลงอย่างเห็นได้ชัดจากจำนวนที่เยอะมากๆ ซึ่งตอนนั้นเราเรารู้สึกดีใจมาก แล้วก็ตัวเองเนี่ยไม่ได้คาดหวังในเรื่องของการที่ผมจะต้องขึ้น เพราะอย่างที่ที่บ้านนะคะมีพันธุกรรมเรื่องของผมบาง เราก็คิดว่าแค่ไม่ร่วงเราก็โอเคแล้ว แต่ปรากฏว่าพอใช้ไปสักระยะนึงอะค่ะ สักประมาณสองเดือน มันก็เห็นผลว่าผม มันเริ่มเริ่มขึ้นมาตามจุดต่างๆที่ที่เคยน้อยลง ซึ่งอันนี้เราถือว่ามันเป็นมันเป็นแบบ benefit ที่เราได้เพิ่มขึ้นจากผลิตภัณฑ์โดยเราไม่ได้ตั้งไม่ได้ไม่ได้คาดหวังก็เลยทำให้ดีใจมากๆค่ะสำหรับเรื่องกรรมพันธุ์กับผมร่วงเนี่ยคือมันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ตุ๊กรู้สึกว่ายอมรับกับการเป็นคนผมร่วง เพราะเราเห็นว่าคุณแม่นะคะผมก็บาง คุณพ่อผมก็น้อย และน้องๆในบ้านทุกคนก็มีปัญหาผมร่วงหมด เราก็เลยคิดว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งผิดปกติใดๆ จนกระทั่งอย่างที่ตุ๊กบอกว่าพอตุ๊กเริ่มมาเรียนปริญญาเอกอะค่ะ มันร่วงจนเราคิดว่าเราเป็นมะเร็งหรือเปล่า เราป่วยหรือเปล่า แล้วจนสุดท้ายเราคิดว่าเอาน่ะ อย่างน้อย ถ้ามันไม่ได้ทำให้ผมเราเพิ่มขึ้น อย่างน้อยมันก็ไม่ควรที่จะทำให้มันร่วงมากขึ้น ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ว่า จากลองซึ่งแท้จริงแล้วก่อนนั้นเนี่ยกรรมพันธุ์คำว่ากรรมพันธุ์เนี่ยเกือบทำให้เราหยุดแล้วก็ยอมแพ้แล้วว่า เออช่างเถอะสักวันหนึ่งเราก็จะเป็นเหมือนคุณยายที่ที่ผมบางเพราะฉะนั้น คงทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายคนเราเนี่ยเวลาที่มันเจอปัญหาหนักๆจริงๆเราก็ต้องหาทางออกให้กับเราแล้วก็ในวันนั้นก็คือฮาวิล่าถือว่าเป็นทางออกทางหนึ่งของตุ๊กนะคะสำหรับผู้มีปัญหาผมร่วงนะคะก็คงจะบอกว่าอย่างเวลาที่เรามีปัญหาอย่างตุ๊กเองเนี่ยตุ๊กมีปัญหาผมร่วงมามากกว่าสิบปีนะคะแล้วก็ทำให้แบบตอนแรกๆเนี่ยเราไม่ได้คิดว่ามันเป็นปัญหาใหญ่เราก็ปล่อยมาเรื่อยๆปล่อยมาเรื่อยๆจนสุดท้ายมันค่อยๆลุกลามจากทุกครั้งที่ไปร้านทำผมเนี่ยเราก็จะได้ยินคำว่า น้องผมบางจังน้องแบบคือทุกครั้งจะเป็นแบบนี้ทำให้ความมั่นใจเราอะค่อยๆน้อยลงนะคะทีนี้พอเราเปิดใจที่จะใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ย มันต้องนึกว่าปัญหาเนี่ยมันเป็นมานานแล้วมันไม่มีผลิตภัณฑ์ใดหรอกค่ะที่ใช้แค่วันหรือสองวันแล้วเราตัดสินได้ว่านี่คือผลิตภัณฑ์ที่ดีให้เวลากับมันเพราะว่าปัญหาที่ยาวนานก็ต้องการเวลาแก้ไขที่ยาวนานเช่นเดียวกันก็ลองเปิดใจดูลองใช้ดูแล้วก็ แชมพูเนี่ยอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งอย่าลืมว่ามันยังมีปัจจัยอื่นๆนะคะที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการผมร่วงของเราอีกเพราะฉะนั้นการทั้งโภชนาการที่ดีการดูแลตัวเองที่ดีจากการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีนะคะแล้วก็ให้เวลากับมันตุ๊กเชื่อว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับทุกคนค่ะ